สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุดินนะคะ ในหัวข้อที่ว่าจะมีใครเข้ามารักเราไหมเร็วๆนี้ ธาตุดินนะคะก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีมังกร หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่มินก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ คุณคลิกไปดูได้นะคะ ตรงนี้นะ นะคะ พลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่นะคะ ไม่ใช่ดวงของคุณโดยตรง ไม่รู้จะตรงกับใครบ้างละค่ะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปเนี่ยไปตัดสินใจว่าเป็นของเรานะคะ หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันนะคะธาตุดิน ธาตุดินใบแรกของคุณเลยค่ะหนึ่งถ้วย หมอว่าธาตุดินอยากได้อะไรที่มันเป็นอ่ะสมมตินะคะรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เพราะที่ผ่านมาคุณรู้สึกมันวนเวียนกับสิ่งเดิมๆ มันจำเจ แล้วมันก็เหมือนเดิม เราไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครคุณดูนะคะ คุณอาจจะตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่คนคนนั้นน่ะเขามีใครมาชอบมามาจีบมาคุยเยอะก็ได้นะคะ เราไม่อยากเป็นหนึ่งในนั้น ไม่อยากเป็นตัวเลือกทางเลือกของใคร The Lover นะคะ บ่งบอกสถานการณ์ที่อาจจะเป็นดวงคุณก็ได้นะคะ มีเสน่ห์นะใกล้จะถึงนี้ เป็นคนดวงมีเสน่ห์เพราะไพ่โยกกัน The Sun หมดเลยอะค่ะ นะคะ ช่วงนี้เนาะนะคะ มีเสน่ห์นะคะ รุ่งเรืองนะคะ มีดาวอาทิตย์ส่องแสงนะคะ การเงินการทองก็มั่นคงนะคะ บางท่านอาจจะมีบ้าน บางคนอาจจะมีรถคันใหม่ หรือประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณทำก็ได้ ณ ตรงนี้นะคะ หมอมินว่าคุณอยากได้อะไรที่มันใหม่ๆนะคะ คุณเข้มแข็งแล้วนะตอนนี้ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณซื่อสัตย์กับใครบางคนที่เขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราวนๆเวียนๆนะคะ เดี๋ยวห่างไปเดี๋ยวกลับมา แล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าวนลูปเดิมที่คุณไม่อยากได้ คุณอยากได้อะไรที่มันใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ถามว่าคุณเป็นยังไงหมอว่าหนึ่งถ้วยมันหมายถึงความรักครั้งใหม่มาแล้ว ในความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเจอทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่แนะนำให้ หรือคุณไปไหว้พระขอพร ช่วงนี้ธาตุดินอาจจะอยากอยู่เงียบๆ นิ่งๆนะคะ โฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำ นะคะ ตรงนี้แม้แต่ ไพ่เนี่ยก็คือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเกื้อหนุนให้คุณได้พบเจอความรักครั้งใหม่ คนคนนี้นะคะเห็นไหมคลื่นจะมันหมายถึงจะกลืนเข้าไปแล้ว แต่เขาก็ยังยิ้มให้คุณนะคะ คนที่จะเข้ามาหมอว่าเขาเป็นคนจริงใจ เขาเป็นคนน่ารัก อาจจะเป็นคนที่อายุที่แตกต่างคุณนะคะ บางคนจะเป็นความรักที่อายุที่ต่างกันก็ได้ หรือหน้าตาทางสังคม นะคะ ต่างต่างถิ่นแดนไกลต่างศาสนาก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะเป็นความรักที่ เมียงมองไว้นะคะ อยู่ใกล้ตัวคุณ มีคนแอบชอบคุณก็ได้ นะคะ ตรงนี้แล้วหมอว่ามีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จด้วยนะ หรือมีคนเดิมๆนะคะ อยากมาง้อคุณได้ด้วยนะไหนถือถ้วย ความรักเป็นยังไงธาตุดิน จัติกมือหนึ่งถือดาบมือหนึ่งถือตาชั่งความหมายของของไพ่ก็คือ คุณไม่อยากได้ละอะไรที่เป็นความรักที่คุณทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวให้อยู่ฝ่ายเดียวอยากได้ความแฟร์เช่นให้และได้รับพอๆกันเป็นความรักที่นะคะตรงนี้มันหมายถึงว่าพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันนะคะไม่ได้ไป แอบไปหลบอยู่ในซอกหลืบไหนนะคะความรักเนาะเราอยากได้อะไรที่มันเป็นเป็นแบบเนี้ยนะคะช่วงนี้คุณจะเลือกเป็นพิเศษจะคัดสรร นะคะจะฟิกกับคนที่เข้ามาเราไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์เราอยากได้เริ่มต้นใหม่แต่ชัวร์แต่ชัดเจนนะคะตอนนี้คุณเหมือนเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองใส่ใจในเรื่องที่เราจะทำก็คือ นั่งบนบัลลังก์ของเรานะคะไม่ทำอะไรแล้วหมอว่าคุณอาจจะเคยทำมาเยอะแล้วก็ได้นะคะตรงนี้นะ ชาวนะคะธาตุดินอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะราศีตุลลัคนาตุลสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะธนูลัคนาธนู แล้วก็ธาตุดินกันพฤษภมังกรด้วยกันเองช่วงนี้มีความสุขเนาะประสบความสำเร็จได้อะไรใหม่ๆมีโอกาสดีมีข่าวดีมาด้วยช่วงนี้นะคะของธาตุดิน มาดูกันที่ผ่านมานิดนึงเป็นยังไงบ้างนะคะ The Emperor เนาะราศีเมษลัคนาเมษ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน ห้าไม้เท้านะคะ ไนท์ถือไม้เท้าอันนี้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามดาบเนาะธนูลัคนาธนู เจ็ดถ้วยนะคะอันนี้กระโดดออกมาเลยแปดถ้วย นะคะไนท์ถือดาบ อ่าขออภัยค่ะเด็กถือดาบทีนี้หมอจะพูดนะคะ บางคนเนาะธาตุดินความรักของคุณบางคนอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องมือที่สามก็ได้เช่น พูดจาทิ่มแทงใจกันให้เจ็บปวดและเสียใจนะคะพูดตรงเกินไปแรงเกินไปหรือความคิดความอ่านไม่เคยตรงกันเลยนะคะตรงนี้นะบางคนเอาแต่ใจง้องแง้งนะคะตรงนี้หรือ ไม่ไม่ค่อยคุยอะไรไม่รู้เรื่องหรือบางคนเป็นปัญหาเดิมๆเรื้อรังด้วยนะคะ บางท่านมีฝั่งคน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่นคุณพ่อคุณพี่คุณเพื่อนคุณน้องนะคะญาติพี่น้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะมาวุ่นวายเรื่องของเรานะคะตรงนี้หรือบางคนที่ไม่เข้าใจตัวเองขัดแย้งคิดคิดตรงนี้นะคะคิดแต่เรื่อง ความไม่เข้าใจว่าเราต้องการอะไรก็ได้ นะคะ กรณีบางคนนะคะความรักของคุณเป็นความรักที่อยู่ไกลหรือเดินทางบ่อยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่เติมเต็มได้ด้วยนะคะอันนี้นะหมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่ขึ้นมาเลย เป็นความรักที่มันมีช่องว่างมันขาดบางสิ่งบางอย่าง นะคะหรือบางท่านที่ตรงเลยนะคะเนี่ยความรักของคุณ คุณเข้าไปอยู่ในทางเลือกตัวเลือกของใครเป็นคนมีเสน่ห์นะคะคุณอาจจะคบกับเขามานานแล้วก็ได้คุยกันแต่ไม่มีสถานะให้ให้เราเพราะเขาเหมือนเลือกอยู่นะตรงนี้คบอยู่แล้วนะยังมีอะไรที่ที่น่าค้นหากว่านี้ไหมต้องการอะไรอีกเหมือนเขาต้องการใหม่ไปเรื่อยๆนะคะต้องการคุยไปเรื่อยๆไม่รู้อะไรใช่สำหรับตัวเองก็ได้ นะคะหรือ คุณนี่แหละค่ะเป็นคนที่มาก่อนเป็นตัวจริงความสัมพันธ์ของคุณเขาดึงใครเข้ามาเป็นมือที่สาม นะคะเหมือนห่างไปแล้ววนกลับมานะคะ บางคนเริ่มมีกำแพงกับตัวเองเริ่มปิดกั้นหมอว่านะคะตรงนี้เนาะไม่รู้ใครส่องคุณอยู่นะคะ ทีนี้มาดูกันบ้างว่าคนที่คุณจะคบคนที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ ตัวตนเขาเป็นยังไงบ้างของธาตุดินนะนะคะ อ่านะคะสี่เหรียญ บางคนเงียบนิ่งกันไปเนาะนะคะ ควีนถือไม้เท้า เด็กถือดาบธาตุลมตึงกุมเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนอกนั้นหมอมินอ่านธาตุให้หมดแล้วนะ นะคะ คิงถือถ้วย อ่า Wheel of Fortune นะคะ The Magician เด็กถือเหรียญ Hermit ชาวกันลัคนากันนะคะ Star ชาวกุมลัคนากุม Knight ถือดาบแล้วก็ไพ่ใต้สำรับสองถ้วยนะคะ โอเคหมอพูดอย่างนี้นะคะว่า คนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นเพราะโชคชะตาวาสนาพรหมลิขิตนะคะได้ได้มาเจอกัน The Star เนี่ยคนนี้เป็นคนโปรไฟล์ดีหน้าตาดีเป็นคนเด่นคนดังเทีเดียวละค่ะ หรือเขาเขาเด่นในสังคมที่เขาอยู่นะคะตรงนี้นะนะคะ เด็กถือเหรียญเป็นคนที่มุ่งมั่นหรือคนที่อายุต่างกับคุณคิงถือถ้วยอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ อันนี้ Knight ถือดาบนะคะอาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือทำงานเกี่ยวเกี่ยวกับรถก็ได้เกี่ยวกับการขนส่งนะคะแต่หมอเห็นว่าอาจจะเป็นคนเดิมๆก็ได้นะคะที่เคยส่องคุณนะคะหรือคนเดิมๆที่คุณกับเขามีปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจความมีอีโก้เอาแต่ใจอย่างนั้นนะคะหมอว่าเริ่มส่องคุณ นะคะที่เงียบนิ่งไปเนี่ยเหมือนคิดทบทวนอะไรบางอย่าง สองไม้เท้านะคะหมอเห็นตรงนี้ก็คือในสายงานคุณก็ได้คนใกล้ตัวก็ได้นะคะหรือถือลูกโลกอยู่ในมืออาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลหรือเดินทางบ่อยหรือเป็นคนต่างประเทศต่างชาติเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะเป็นหมอดูเป็นผู้รู้ก็ได้นะคะตรงนี้เป็นคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆนะคะก็มีนะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นครูบาอาจารย์ได้หมด นะคะ The Star นี่เป็นคนที่โปรไฟล์ดีทีเดียวแหละนักร้องดารายูทูบเบอร์หรือโดดเด่นในวงสังคมที่เขาคบนะคะตรงนี้หรือเป็นใครก็ได้นะที่โชคชะตาวาสนานำพานะคะธาตุดิน ตรงนี้นะคะ อ่ะสองถ้วยอ่าหมอว่าเขามีใจให้คุณนะคุณก็คงเช่นกันนะ มาดูกันบ้างว่าเขา นะคะ เขาจะคิดและรู้สึกไงกันบ้างกับคุณนะคะถ้าเจอกันแล้วเนาะธาตุดิน ควีนถือถ้วยนะคะ เจอแล้วหมอว่ามันเหมือนโชคชะตาเขาบอกอุ้ยทำไมเจอคุณแล้วเหมือนสิ่งที่คุณขอพรมาหรือเปล่าคนที่ใช่สำหรับคุณเขาบอกคุณเป็นคนน่ารักอะนะ นะคะเป็นคนอ่อนโยนเป็นควีนถือถ้วย นะคะอันนี้นะคะไนท์ถือไม้เท้าหมอว่าเขาอยากจะ take action กับคุณหรือถ้าความรักคุณอยู่ไกลกันหรือเดินทางบ่อยหมอว่าเขาอยากเดินทางมาเจอคุณนะ นะคะหรือเขาอยากเดินหน้ากับคุณสองถ้วยนะคะเขาชอบคุณแหละคนคุณก็คงมีใจอะนะสองถ้วยนะคะ ไพ่ The World นะคะ เป็นความรักที่การตื่นรู้ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ เป็นความรักแบบ ความเข้าใจนะคะ ตรงนี้นะนะคะ จักรวาลจะเป็นคนที่ดึงดูดพวกคุณสองคนเข้าหากัน ไนท์ถือถ้วยหมอว่าเขามีใจให้คุณนะคะ อันนี้แล้วเป็นคนเดิมๆอยากมาง้อคุณด้วยนะ หกถ้วย อันนี้หมอมินอ่านตามไพ่นะ มีคนเก่าๆอยากกลับมาขอโอกาสคุณนะ ธาตุดินอันตรงนี้นะคะ คนที่เคยนิ่งไปเงียบไป มีคนคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ เก้าดาบนะคะ อ่า ไฮโลแฟนเขาบอกคุณเป็นพ่อพระแม่พระของเขา มีคนขอพรอะไรบางอย่างไว้ แปดถ้วยนะคะ คนบางคนความรักของคุณนะคะ เจอคนนี้มันจะเป็นอุปสรรค มันจะมีปัญหา มันเป็นบททดสอบบ้าง บางครั้งความรักเราแตกต่างกัน หรืออยู่ไกล หรือมีอะไรที่แตกต่าง บางครั้งเขาก็ถอดใจ แต่หาบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ฮึดสู้ขึ้นมา บางครั้งเขาเครียดอย่างที่หมอบอกไปแล้วนะคะ แต่หมอว่าเขาจะสู้เพื่อคุณนะคะ ตรงนี้นะ นะ มีบางช่วงที่เขาถอดใจก็มีนะ ถ้าเป็นความรักที่อยู่ไกล มันเป็นบททดสอบนะคะ ควีนดาบนะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าเขาคิดว่าคุณไม่รับเขาแล้วนะ เขากลัวคุณไม่เอานะคะ เขากลัวคุณถือดาบใส่นะคะ นะ เขาน่าจะทำให้คุณเคยเจ็บก็ได้นะคะ เคยเจ็บ อ่ะ เขาบอกคุณเป็น เอ็มเพรส ของเขาเลยแหละ อ่า สองไม้เท้ามีคนรอคุณนะ รอคุย รอเคลียร์ รอติดต่อ รอสื่อสาร มีคนเดิมนะคะ ชาวธาตุดินอยากเข้ามาหาคุณ แต่เขากลัวคุณไม่รับ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บนั่นแหละนะคะ ถ้าเป็นคนโสด ไพ่ออกมายังไงหมอมินจะอ่านหมดทุกใบเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆเข้ามา อุปสรรคปัญหามันเป็นบททดสอบ บางครั้งคุณกับเขาอาจจะถอดใจต่อกันนะคะ ไพ่ The World นี่เป็นเมเจอร์ดาวเสาร์เนาะ มันหมายถึงความเหน็ดเหนื่อย นะคะ เป็นอุปสรรคเป็นปัญหา บางคนก็แตกต่างอย่างที่หมอบอกอะ บางคนอายุก็ได้ หรือถ้าหน้าตาทางสังคม ความห่างไกลหรือบางอย่างมันเป็นอุปสรรค แต่หมอว่านะคะ เขาจะฝ่าฟันและต่อสู้เพื่อคุณ จะเดินหน้ากับคุณน่ะ หมอว่าอย่างนั้นนะคะ ตรงนี้ มาดูความรักความสัมพันธ์บ้าง มีคนไปขอพรนะคะ ให้ได้กลับมาหาคุณด้วยนะ <laughs> คนเก่า อ่านะคะ ช่วงนี้คุณใจแข็งเนาะนะคะ คุณอยากได้อะไรที่มันใหม่ๆ ไม่อยากได้ที่มันวนลูปเดิม ซ้ำเดิมๆนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าอะนะอ่ะ มาดูความรักความสัมพันธ์นะคะ ในปักแรกของเดือนมิถุนา ในหัวข้อนี้นะนะคะ ธาตุดินบอกว่า The Fool ฉันมีอิสระแล้ว ฉัน move จากตรงนี้แล้ว ฉันไม่ได้เจ็บปวดและเสียใจกับอะไรมากมาย พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ อันนี้ตัวคุณเนาะ อ่า คิงถือไม้เท้าหมอมินเชื่อว่าคุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษนะคะ ความรักความสัมพันธ์ถ้าอะไรที่มันยังไม่แน่นอน ยังไม่แน่ใจยังไม่ใช่สำหรับเรา คุณไม่ได้อยากจะทุ่มเทมากมายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่าประสบการณ์เรามีนะคะ ตรงนี้ คิงถือดาบอะเนาะ คุณชัดเจนกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับตัวเรานี่แหละนะคะ อ่า สิบเหรียญนะคะ การเงินการทองบ่งบอกสถานะมั่นคง หมอว่ามีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ ในสายงานในที่ทำงาน แล้วก็มีคนที่จะมาง้อคุณด้วย อ่ะ สิบถ้วยขึ้นสิบเหรียญนะคะ ตรงนี้ <coughs> นะคะ มีคนบางคนอยู่ในสายงานคุณนั่นแหละค่ะ แอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่ บางคนอาจจะได้เจอความรักเป็นคนต่างชาติ หรือเป็นคนที่ลูกครึ่งก็ได้นะ หรือเขาหน้าที่การงานโตนะคะ ตรงนี้ จัตติกนะคะ The Hermit ช่วงนี้ธาตุดินนะคะ ชอบอยู่เงียบๆ นิ่งๆ โฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำ คุณไม่อยากวุ่นวาย ไม่อยากเหนื่อย ไม่อยาก เอ่อ ทำให้ตัวเองเจ็บปวดและเสียใจอีกแล้ว ความหมายของหมอมินคือนะคะ โสดมีคนเข้ามาเติมเต็มนะคะ สิบเหรียญ สิบถ้วย เข้ามาให้ความรักความอบอุ่นนะคะ ตรงนี้ แต่เหมือนคุณไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์ เพราะคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนอะ อยากได้ให้มันเคลียร์จริงๆ ในความสัมพันธ์ อยากได้ความรักที่ให้และได้รับพอๆกันซะมากกว่า แต่แน่นอนล่ะค่ะ จะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่มันจะ มันจะถูกคัดกรอง ไม่ว่าจะตัวเราหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะคุณจะไม่รีบอีกแล้วในความสัมพันธ์นะคะ คุณเหมือนค่อยเป็นค่อยๆไปดูๆกันไปซะมากกว่า หรือบางคนเจ็บมาเยอะยังหวงความโสดอยู่กับตัวเองมากกว่า ถ้ามีความรักยังไม่ใช่ก็คือเดิน เดินหน้าโสดไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ หมอว่าคุณมีคนเข้ามา แต่คุณไม่รีบร้อน และมีคนเก่าที่อยากจะเข้ามาด้วย อยากจะมาขอโอกาสคุณนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าตัวคุณมากกว่าที่เริ่มรู้สึกว่าอยู่คนเดียวสบายใจนะคะ อยากได้โอกาสใหม่ๆ หรือสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเอง ความรักคือศีลเสมอเราเข้ามาเติมเต็มจริงๆอะนะคะ เดี๋ยวขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำธาตุดินดีกว่า อ่า เก้าเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คือนะคะ โฟกัสที่ตัวเอง ดวงคุณมีเสน่ห์นะ The Lover นะคะ ดวงมีเสน่ห์ แต่ตัวเรานะคะ มากกว่าช่วงนี้ธาตุดินเป็นคนมีเซนส์ เป็นคนมีลางสังหรณ์ โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าจริงด้วยค่ะ สิบไม้เท้า ความรักคุณอยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงไปในด้านด้านดีนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าอะไรอยากได้โอกาสใหม่ อยากได้ความรักครั้งใหม่มากกว่า หรือถ้ายังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจน คุณอยู่กับตัวเองก็สบายใจดี คุณว่าอย่างนั้น แต่อย่าลืมนะคะที่หมอบอกว่ามีโอกาสมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ดวงมีเสน่ห์ หนึ่งในนั้นจะมีคนที่คุณคิดว่าเขาใช่ที่สุด แต่ความรักมันจะค่อยๆดูๆกันไปซะมากกว่าในปักนี้นะคะ คุณไม่ได้รีบ ขอบคุณมากมายนะคะ ธาตุดินในหัวข้อนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ